เอาคลิปต่อมาพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาตอนขึ้นคอให้พี่น้องเบิ่ง ก็เป็นการใช้ตัวช่วย <coughs> เอาครกใส่ เฮาก็เอาครกใส่ เอาครกใส่ พอคอมันตั้งแล้ว เฮาก็มาเริ่มแหวออก แหวออกก็ใช้มือกดออก กดออกแล้วก็สานไปนำ สานขึ้นมาเรื่อยๆ กดออกเรื่อยๆ นี่ กดออกมามันก็สิได้ประมาณนี้ คอมันก็สิแหวออกประมาณนี้ ปากแหวออกประมาณนี้ ตอกกะสั้นยาวนี่ ตอกส้างมันฝ่ายหนึ่งสั้นฝ่ายหนึ่งยาวนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง มันตอนที่เฮาก่อก้นน่ะ เฮาดึงตอกบ่เสมอกัน เป็นนำเฮาดึงตอกที่บ่เสมอกัน แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ตอนเฮาม้วนก็เส้นใดบ่ถึงเฮาก็ต่อขึ้นจักหน่อย ใส่ตอกต่อขึ้นมา เส้นใดยาวโพดมันก็สิได้ตัดออกนะพี่น้อง ด้านนี้สิได้ตัดออก ตอนเฮาม้วน คอนี่ยังสานบ่พอเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ทำการสานคอต่อ ขึ้นคออีก ขึ้นปากไปอีก ต่อตอก สานไปเรื่อยๆ จนกว่าสิพอ ข้ามสามลอดสาม บัดทีนี้มัน เวลามันออกมาจั่งซี้แล้วหั่น สานก็ง่ายพี่น้อง สานก็บ่ได้ยาก สานไปเฮาก็กดออกมานำ เฮาพยายามอย่าให้มันหุบเข้า เฮาก็พยายามกดออก ประคองมันให้มันออกมา ออกได้ส่ำที่มันตอกมันตั้งอยู่นี่ก็ถือว่าโอเคละ ตอกส่างมันถี่ ตอกสานนี่สิเอาแข็งบ่ได้ ต้องเอาส่ำนี้ไว้ไปซะก่อน ประคองไปซะก่อน แต่ว่าคิดว่าตอกชุดนี้ก็สิเป็นชุดสุดท้ายแล้วล่ะ คือสิพอแล้วล่ะ ไม้ตอกกับสานก็ได้ ตอกชุดนี้บางทีก็อาจจะบ่เบิด เพราะว่าตอกเฮา ตอกสานเฮามันหกป่อง บางทีก็อาจจะบ่เบิด ไฟกาวเด้อพี่น้อง ข้ามสาม ลอดสาม ตอนเฮาจัดไม้ตอกลง เฮาก็กดออกมานำ เฮาแหวปากได้ดีก็งาม ปากของก็งาม คันเฮาแหวออกได้ดี คันเฮาแหวออกบ่ดีก็ มันก็อยากเป็นโซกโลกจักหน่อย มันก็สิบ่งาม ให้มันลักษณะมันแอ่นๆ ออก คล้ายๆ ปากแจกัน คล้ายๆ ปากแจกันดอกไม้ คันเฮ็ดได้แบบนั้นเลยนี่ โอ้ งาม ให้มันแอ่นๆ ออก แต่ว่าพูดถึงว่าผู้เฮ็ดนี่ก็บ่ค่อยได้ดอก <laughs> บ่อีหลีบ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง แต่ว่าเว้าให้ฟังว่าคันเฮ็ดได้หั้นงาม <laughs> แต่ว่าเฮาเฮ็ดก็บ่ มีโดนๆ ล่ะสิเฮ็ดได้ใกล้เคียงแด่ แต่ว่าบ่ถึงกับเป๊ะจักเทื่อดอก แต่ส่วนใหญ่คนเฮ็ดเพิ่น เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าว่ามันแหวออกแล้วก็คือแล้วนะ ว่ามันแหวแล้วก็คือเอาโลด เวลาเฮาสานแล้วเฮาสิจัด เฮาก็ดึงโน้มปลายไม้ตอกมันออกมานำ ดึงออกมาสิ เวลาเฮาจัดลงไปมันก็สิไปล็อก ตอกสาน เฮาก็สิไปล็อกตอกซั่งไว้ มันก็สิอยู่ ตอกซั่งถี่ๆ นี่ เวลาเฮาม้วนมันสิงาม มันสิเป็นคล้ายๆ เกล็ดลิน เพิ่นเอิ้นเกล็ดลิน เกล็ดลินมันสิเรียงกัน คันตอกซั่งมันถี่ คันตอกซั่งมันห่างนี่มันม้วนบ่งาม บางทีผู้เฒ่าบางคนเพิ่นขอบออกเนี่ย แหวออกมาสูง ตอกซั่งมันก็สิห่างออกเรื่อย มันก็พยายามจัดไปนำ แหวปากได้ดีก็งาม ของก็ได้ แต่ว่าของเฮานี่จักสิออกมาได้ขนาดใด เบิ่งก่อน บ่งามก็จั่งค่อยเบิ่งเอาบัดแล้วพุ้นละพี่น้อง แค่ว่ามันได้ที่แล้ว เฮาบ่หาได้ไปงัดมันออกมาดอกพี่น้อง ให้มันขึ้นได้ที่ของมันนะ มันก็แค่ประคองมันไว้ บ่ให้มันหุบเข้าแล้วก็พอ ยังต่ำอยู่พี่น้อง เอาขึ้นอีกจักสองสามรอบ ตอกแฮง ใกล้สิพอแล้วล่ะ บางทีสุดตอกนี่ก็สิพอดี สุดตอกสุดนี่ก็อาจสิพอดี เพราะยาวหลายก็บ่สมส่วน บ่งาม สั้นหลายก็บ่เป็นตาเบิ่ง ตอกแข็งพอดีเลยพี่น้อง ตอกมันให้มันได้พอดีจั่งซี้ เฮ็ดแล้วแล้วมันสิแข็งเป๊กโลด สังเกตเบิ่งง่ายๆ คันตอกพอดี เฮาจัดเข้าไปมันสิแน่นพอดีเลย มันสิพอดี ตอกส้างมันก็สิบ่ดุ้งบ่งอ เฮาจัดเข้าไปมันสิแน่นพอดีเลย มันสิขัดพอดีแน่น นี่ เฮาจัดเข้ามันสิดังแอดแอดแอดเข้าไปก็ขัด แน่นติ๊ก บ่ดิ้น บ่นั่นไปไส <coughs> อันตอกสานอ่อนก็สานเข้าไปก็แหลว มันสิบ่รัดดี สิบ่แน่น บ่รัดดี อันตอกสานแข็งโพดก็ไปเฮ็ดให้ตอกส้างนี่ดิ ดุ้ง จัดบ่เข้า จัดมันก็เป็นดุ้งๆ บังคับมันหลายก็ได้ บังคับเข้าหลาย น่าสิได้ต่ออยู่เส้นหนึ่งนี่แหละ นอกนั้นอาจสิพอดีอยู่ ก็สิสั้นแด่ แต่ว่าหังสิถึงอยู่ สิได้ต่อประมาณเส้นเดียวนี่แหละ เส้นที่เฮาเห็นนี่ เส้นนี้ เส้นนี้ คันแม่นต่อก็ได้สองเส้น มันสั้นมันสิบิดยากพี่น้อง คันมันสั้นมันบิดยาก มันบิดแล้วมันบ่อยากไป โดยเฉพาะตอกส้างแข็งๆ จั่งซี้นี่ อ้าว สิ โดยเฉพาะตอกส้างแข็งๆ จั่งซี้ บิดนี่จนมือโพงพู้นแหละ ตอนม้วน พอดีบ่พี่น้อง ใส่ขอบเข้าไป มันสิสูงโพดบ่ คันเอาสุดตอก ตอกก็เหลือบ่ยาวดอก สานไปไว้ลองเบิ่ง คันมันสูงโพดก็จั่งค่อยปลดออก มันสูงหลาย คอยาวหลายก็บ่เป็นตาเบิ่ง พอดี พอดีแล้วพี่น้อง ยาวหลายมันก็ คอยาวหลายก็บ่เป็นตาเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ดีบ่ดีก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ วิธีแหวปาก คันเฮ็ดตามที่เฮ็ดให้เบิ่งนี่ บ่ต้องย้านว่ามันสิบ่ออกเลยพี่น้องเด้อ คอของ รับประกันว่าออกแน่นอน ใหญ่แน่ ใหญ่อยากเตี้ยแน่ <laughs> ตอกส้างสั้น นี่แหละ เวลาสานแล้วออกมาก็ประมาณนี้แหละ ของลายอีหลงเฮา มันก็ตอกส่างมันสองป่อง สองป่องก็ว่าสองป่องสั้นได้จักหน่อย ออกมามันก็เลยอยาก คันผู้บ่มักสูงก็สิพอดี แต่ว่าคันผู้มักสูงก็สิว่าเตี้ยจักหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดหั้นก็จั่งค่อยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ